บทที่สิบสี่ บทสวดเกสาปุตตสูตร ภาสิตะมิทัง เตนะ ภะคะวะตา ชานะตา ปัสสตา อะระหะตา สัมมาสัมพุทเทนะ เอถะ ตุมเหมา อนุสเวนะมา ปะระมะปะรายะมา อิติกิรายะมา ปิตะกะสัมปะทาเนนะมา ตักกะเหตุมา นยะคะเหนะมา อาการะปะริวิตเกนะมา ทิฏฐินิชานะขันติยามา ภัพพะรูปะตายะมา สมโนโน ครุ ยถาตุเมเห อัตตานาวะ ชาเนยาถะ อิเมธัมมา อกุสลา อิเมธัมมา สาวชา อิเมธัมมา วิญญูครหิตา อิเมธัมมา สมตา สมาทินา อหิตายะทุกขายะ สังวัตตันติ อัฏฐตุเมเห ปชะเหยาถะ ยถาตุมเห อัตตานาวะ ชาเนยาถะ อิเมธัมมา กุสลา อิเมธัมมา อนวัชชา อิเมธัมมา วิญญูปัสสัทธา อิเมธัมมา สมตา สมาทินา หิตายะ สุขายะ สังวัตตันติ อัฏฐตุเมเห อุปสัมปัชชะวิหเรยาถาติ บทที่สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปเนยติ ชีวิตามัปปมายุง ชรูปานิตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมรเนเปกขมาโนปุญญานิกยิราธะสุขาวหานิ อุปนิยติ ชีวิตามัปปมายัง ชรูปานิตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมรเนเปกขมาโน โลกามิสังปชเหสันติเปกโข โยธากายเยนะสัญญโมวาจายะอุทเจตสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายโหติ ยังชีวมาโนปะกะโรติปุญญัง ธัมโมหเวรคติธัมมจาริง ธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเน นะทุคติงคัจฉติธัมมจารี สัพเพสังขาราอนิจจาติ ยถาปัญญายาปัสสติ อัฏฐนิพพิทติทุกเข เอสามโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติ ยถาปัญญายาปัสสติ อัฏฐนิพพิทติทุกเข เอสามโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ยถาปัญญายาปัสสติ อัฏฐนิพพิทติทุกเข เอสามโควิสุทธิยา บทที่สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกถานะเมเก ทุติยัง อโหตกิกา เอตทัญญายะ เมธาวิตัง คัณเหยะ อปัณณกัง พหุงเว สรณังยันติ ปัพพตานิวนานิจะ อารามะรุกขเจตยานิมนุสสาภยตชิตา เนตังโขสรณังเขมัง เนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมะ สัพพทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธัญจะ ธัมมัญจะ สังฆัญจะ สรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิ สัมมปัญญายะปัสสติ ทุกขัง ทุกขสมุปปาทัง ทุกขสะจะอติกมัง อริยัญจะ อัฏฐังคิกัง ทุกขูปะสมคามินัง เอตังโขสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมะ สัพพทุกขาปมุจจติ บทที่สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นานวาคเมยะ นปฏิกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยถาตีตัมปหีนันตัง อปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตัตถะ ตัตถะวิปัสสติอสังหิรัง อสังกุปปังตังวิทธามะนุภโรหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่น ไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัชเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกะรัตโตติสันโต อจิกขเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปด บทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะแปล ชราธัมโมหิ ชรังอนัตตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิ พยาธิงอนัตตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิ มรณังอนัตตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเม ปิเยหิ มนาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสกุมหิ กัมมทายาโท กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสรณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสามิ กัลยาณังวา ปาปะกังวา ตัสสะทายาทาภวิสสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจะเวคิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด บทที่ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุโยชนคาถา บทส่งเทวดา ทุกขปัตตาจนิทุกขา ภยปัตตาจนิพยา โสกัปปัตตาจนิโสกาโหนตุ สัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญาสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยาทานัง ทัทันตุสัทธายาสีลัง รักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส บทที่ ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเล เทราจามชานวกาจะภิกขโว สารามิกาธนปติอุปาสกา คามาจะเทสานิคามาจะอิสรา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยยานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัทราจะปุคลา สังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรัคตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุญญามะธัมเมอริยปเวทิเต บทที่ ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานคาถาแปล พระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่สี่ หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเส ปุญญาสิทธานิกตัสสะ ญาณัญญานิกตานิเม ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ เตสัญจะภาคิโนโหนตุ สัตตานันตปมาณกา และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโย คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ทิฏฐาเมจัปยทิฏฐาวา อัญเยมัชฌตะเวริโน ที่ข้าพเจ้าได้เห็น หรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง สัตตาติฏฐันติโลกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกา และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ ปัญเจกะจตุโวการา สังสารันตาภวาภเว มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยาตังเยปฏิทานัมเม สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว อนุโมทันตุ อนุโมทันตุเตสยัง ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด เยจิมังนปชานันติ ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ เทวาเตสังนิเวทยุง ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มยาทินนานะปุญญานัง อนุโมทนาเหตุนา เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว สัพเพสัตตาสทาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อเวราสุขชีวิโน อยู่เป็นสุขเสมอเถิด เขมปะทันจะปะปนตุ และจงถึงทางอันเกษมเถิด เตสาสา สิชตังสุภา ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจาธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และวัตถุมงคล พระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลที่สมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร และวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างขึ้นในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ